8 เคล็ดลับใช้ชีวิตคู่ให้ยืนยาว 1. ต้องยอมรับว่า ทุกๆคนมีข้อดี ข้อเสีย ไม่มีใครดีที่สุด เก่งที่สุด หรือแย่ที่สุด ทุกคนย่อมทำผิดพลาดได้ ต้องยอมรับข้อเสียของอีกฝ่ายได้ 2. อย่าจ้องจับผิดอีกฝ่าย ระแวงสงสัยไปทุกเรื่อง จะทำให้อีกฝ่ายอึดอัด อยู่ด้วยกันด้วยความหวาดระแวง 3. มีจิตใจที่หนักแน่น ฟังหูไว้หู อย่าหูเบาเชื่อคนง่าย ใช้เหตุและผลในการรับฟัง ฟังเสียงจากคนรอบข้างมากจนเกินไป อาจส่งผลต่อชีวิตคู่ได้ ขอให้เชื่อมั่นและเชื่อใจในคู่ของตน 4. อย่ารื้อฟื้นอดีตของกันและกัน อดีตที่เจ็บปวด ที่ผิดพลาด อย่ารื้อฟื้น ขอให้อยู่กับปัจจุบัน มีฉัน มีเธอ มีกันและกัน 5. รู้จักให้อภัย และรู้จักขอโทษ คนเราทำผิดพลาดกันได้ เมื่อทำผิดก็ต้องรู้จักขอโทษ อย่าอายที่จะขอโทษ คำขอโทษจะทำให้ปัญหาใหญ่กลายเป็นปัญหาเล็กได้ 6. มีปัญหาอะไรควรปรับความเข้าใจกัน อย่าเก็บไว้ในใจ จนเกิดความกดดัน หลายๆคู่เลิกลากัน เพราะไม่ยอมเปิดใจคุยกัน การได้คุยเปิดใจได้โต้เถียงกัน จะทำให้อีกฝ่ายรู้ความในใจของเรา รู้ว่าเราต้องการอะไร จะทำให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น 7. เมื่อทุกข์ร่วมกันทุกข์ เมื่อสุขอย่าทิ้งกัน ให้นึกถึงเวลาที่ลำบากร่วมกัน สู้มาด้วยกัน เมื่อสุขอย่าชิ่งหนีกัน 8. ช่วงวัยทอง ช่วงอันตราย ช่วงวัยทองของฝ่ายหญิง ที่อาจทำให้มีปัญหาในชีวิตคู่ ฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลง ความต้องการทางเพศของฝ่ายหญิงลดน้อยลง แต่ฝ่ายชายยังมีคงที่ นี่แหละคือปัญหา หากฝ่ายชายเข้าใจฝ่ายหญิง ยึดถือความรัก ความผูกพันที่อยู่ด้วยกันมา ไม่เอาเรื่องกามารมณ์เป็นใหญ่ ชีวิตคู่ก็จะอยู่ด้วยกันอย่างราบรื่น ฝ่ายหญิงก็ต้องรู้ว่าวัยนี้คือช่วงวัยที่อาจทำให้ฝ่ายชายเปลี่ยนไป ฝ่ายหญิงต้องเตรียมตัว เตรียมใจรับมือ และต้องทำใจหากอีกฝ่ายเปลี่ยนไป ควรหากิจกรรมอื่นๆทำ เช่น เข้าวัดปฏิบัติธรรม เข้าชมรมที่เราชอบ เช่น ออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก เล่นโยคะ จะช่วยทำให้สุขภาพกายและจิตดีขึ้น เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่สุขสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นความรักในครอบครัว เพื่อนพ้อง หรือคู่รัก ขอให้รักและเข้าใจกันตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ